Be careful, Lucy. Do the tea, do something. Lucy, you stay here, I'll go to the other side. Ow, oh, no. go another side, oh, I want Wait a couple seconds. Lucy. Ow. Lucy, be careful, I'm going to ลิทชี่โนๆมันแดนเจอร์ิลิี่ดูดดิเร็ลิทชี่ดิมันเดินม,มาใกล้ๆอยู่แล้วหลบมาเร็วเวลามันโฉกนี่ไวนะจะบอกให้ It fast Hello I, I want to touch you so bad No ก็เดินตามมันไปทำไมมัมี่ it it in the h a d because it can c a m o a g e เออ it's uh. trying to camouflage s c a m o u f l a g e in h e h e d no because the poop he thinks that the poop is black so what's oh, mm hmm. that he needs n o i r r ดูความเงาขอัวดิมันก็หลบหนีเราอยู่ไอ้ลิชี่มันก็ไปดูมันกล้ใกล้นั็นน่ะนะลิชี่ไม่เอาลูก เดี choke, na, ok, uh ๋ยวมันโฉกนี่ไวนะจะบอกให้โอ้โหความเรื่อมของหางมันมันกำลังหลบเราลูกเออโกยซ้ยซ้ายดิงอะโอเคไปวิโกวกู ลิชี่จับหางมันเหรอเองเรเระวังมันเอาหัวกับมานะวูวแพอยูจับหางมันเป็นไงลูกพอลิชี่ระวังมันหันหัวมาชกนะตายแล้ว่ยจับเป็นยังไงลูก If you are soft and s c a l i y o o f a c a l y l a i You have to work ระวังแล้วมันมีอีกหรือเปล่าเนี่ยมันก็อยู่ตามนี้แหละ ไปมาพี่เิร์กก่อนเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้อยู่รู้ป่ะเน็กเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ลูกตอนแรกโอ้อยยยยยยอยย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 เยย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 ยกยล์อมามันก็ไปทางนู้นลูกโอเคอ้าว